สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับหัวข้อ Ground Staff คืออะไร ทำงานอย่างไร หลายคนคงคุ้นหูนักบิน Air Hostess เวลาที่เราเดินทางโดยการใช้เครื่องบิน แต่ยังมีอีกหนึ่งอาชีพที่มีความสำคัญและอยู่เบื้องหลังการเดินทางทุกๆเที่ยวบินเนาะ นั่นก็คือ Ground Staff หรือพนักงานภาคพื้นดินนั่นเองค่ะ Ground Staff เนี่ยคือบุคลากรที่ทำงานอยู่ในสนามบินคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสาร สนับสนุนสายการบิน ตั้งแต่ก่อนเครื่องบินเนี่ยออกบินไปจนถึงเครื่องบินลงจอด เรียกได้ว่าทีมงานนี้เนี่ยก็เป็นทีมงานที่ทำให้การเดินทางสมบูรณ์แบบแล้วก็ราบรื่นนะคะ หน้าที่ของ Ground Staff แบ่งออกได้หลายด้านเลย หนึ่ง ด้านการบริการผู้โดยสาร ก็จะเป็นการต้อนรับผู้โดยสารตั้งแต่ เคาน์เตอร์เช็คอิน ออกบัตรโดยสาร โหลดกระเป๋าสัมภาระให้แก่ผู้โดยสาร ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเที่ยวบินหรือว่า flight ที่กำลังจะบิน สอง เป็นงานภาคพื้นดิน ก็จะมีตั้งแต่ตรวจสอบเอกสาร จัดการสัมภาระ ประสานงานกับนักบินและทีมต่างๆ เพื่อให้การทำงานหรือว่าทุกอย่างเนี่ยออกมาตรงเวลา สาม จะเป็นงานสนับสนุนสายการบิน คือโบกสัญญาณนำเครื่อง ตรวจสอบความปลอดภัย แล้วก็ตลอดจนดูแลให้เครื่องบินเนี่ยพร้อมที่จะออกเดินทาง Ground Staff เนี่ยเขาก็ไม่ใช่ไม่ได้ทำงานแค่เบื้องหลังอย่างเดียวเนาะ เขาได้ยังเป็นด่านแรกและด่านสุดท้ายที่ผู้โดยสารเนี่ยจะเจอเขาในสนามบิน ดังนั้นเนี่ยการบริการเขาเนี่ยก็จะแบบมีความหมายมากๆ เพราะว่าจะช่วยสร้างให้เป็นประสบการณ์ดีๆในการเดินทางทางอากาศเนาะ ดังนั้นเนี่ย Ground Staff เนี่ยเขาก็เป็นทีมงานภาคพื้นดินที่มีบทบาทสำคัญมากๆ ทั้งในด้านการบริการด้านความปลอดภัย เพราะว่าถ้าไม่มีเขาแล้วเนี่ย ก็จะทำให้การบินสายการบินเนี่ยไม่ไม่ราบรื่นแล้วก็ไม่ตรงต่อเวลาเนาะ